ความจริงสอนให้รู้ว่าเหล้าขาวมันกินยากแต่ก็บ่ยากเกินความสามารถ ของอ้าย เหล้ามันบ่แม่นแนวดีอ้ายก็เข้าใจ ว่าคนกำลังสิตายสิให้พรใจซั่นบ่ เจ้าจึงที่สอนให้อ้ายรู้ว่าความฮักมันคือการให้ให้น้ำตาไหล ให้กว่าน้ำตา คันต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบ่สมศักดิ์ศรีกับน้องลาก็ไปฮักเขาซา อ้ายเข้าใจ จังหวะนี้มันต้องมีเหล้าขาวบุกกระชากให้มันแน่นเจ้าทั้งเขา หัวใจ ย้อนหักเขาบ่เหมือนหัวเหมือนตา บักสมองมือ ปัญญาควายก็ย้อนว่าหักเจ้าหลายแต่มันเป็นไปบ่ได้ดอกบักปือ